ดีนะเป็นชุดแรกนะครับสำหรับนักเรียนหญิงนะครับก็สถานีนี้เป็นสถานีลุกนั่งนะครับมีเวลาปฏิบัติสองนาทีนะครับปฏิบัติสองนาที เกณฑ์ผ่านสิบสามครั้งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบสี่ครั้ง นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบสี่ครั้ง คุณทำเกินยี่สิบสี่ครั้งก็ได้แต่คุณก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเอายี่สิบสี่ครั้งพอนะครับแล้วกำลังที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปปฏิบัติอย่างอื่นนะครับ การปฏิบัตินะครับเดี๋ยวให้ดูครูผู้ปฏิบัติเดี๋ยวเชิญครูครับ นักเรียนเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับก็ เข้ามานั่งที่เบาะนะครับ ปรับเหล็กเหล็กตัวนี้มันปรับได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไข คลายน็อตเอานะครับคลายสลัก นะครับเสร็จแล้ว อ่าลงไปนอนนะครับนอน มือเนี่ยนะครับ เอาเวลานอนอ่ะบอกก่อนให้นักเรียนชันเข่าไว้มันจะทำได้ง่าย บางคนนี่ยืดขายาวมันจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นชันเข่าไว้แล้วลงไปนอน มือแผ่ไว้ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเมื่อกรรมการเริ่มเอาเป่านกหวีดนะครับเป่านกหวีดปิดปิดคือสัญญาณเตือนเตรียมพร้อม ปิดคือเริ่มปฏิบัตินะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูเอาขึ้นค้างไว้ก่อนนะครับครู ปิดปิด ปิด อ่ะขึ้นค้างมาแล้วหลัง หลังตรงตรงนะครับหลังตรงนะครับตั้งฉากนะครับมือทั้งสองข้างฝ่ามือตบไปที่เบาะนะครับตบไปที่เบาะเลยนะครับ เสร็จแล้วลงไปนอน อ่ะลงไปนอนครับ ลงนอน มาไหล่ทั้งสองข้างนะครับแตะเบาะนะครับ แตะเบาะมือคุณจะฟาดลงเบาะก็ได้หรือจะคาไว้ก็ได้แล้วแต่แต่ขอให้ไหล่ นะครับทั้งสองข้างนี้ต้องแตะเบาะนะ นะครับต้องแตะเบาะคอไม่เป็นไรหัวไม่เป็นไรไม่ต้องลง ตีก็ได้บางคนตีแล้วเดี๋ยวจะมึนนะครับคอจะคาไว้ก็ได้แต่ไหล่ไม่ต้องแตะ นะครับกรรมการจะนับหนึ่ง ตรงนี้ นะครับคุณนอนอยู่ขึ้นไป นอนลงมากรรมการนับหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวดูการปฏิบัตินะครับจากครูนะครับอ่ะครูสามครั้งนะครับ ปิดปิด ปิด หนึ่ง สอง สาม อ่ะสามครั้งอย่างนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับหลังตรงนะครับหลังตรง นะครับ กรรมการจะไม่นับให้ก็คือ คุณขึ้นมาปุ๊บ หลังไม่ตั้งฉาก นะครับงออย่างเงี้ยไม่เอานะครับต้องขึ้นให้สุดนะมือตกพื้นพื้นเบาะ นะครับมือตกพื้นเบาะ นะครับ นอนลงไป นะครับ หลัง หัวไหล่เนี่ยไม่ติด นะครับ หัวไหล่ไม่ติดเบาะไม่นับ นะครับถ้าผิดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับกรรมการจะบอกว่าไม่นับ ไม่นับ นะครับ นักเรียนต้องผิดอะไรสักอย่างหนึ่งละนะครับในส่วนที่บอกนะครับเพราะฉะนั้น เวลาสองนาทีอย่าไปเร่งรีบมากนะพอเวลาคุณเร่งบางคนเร่งปุ๊บลงไปละหลังเนี่ยไม่ติดเบาะหัวไหล่เนี่ยไม่ติดเบาะพอไม่ติดเบาะเนี่ยมันเสียกำลังนะครับมันเสียกำลังฟรีๆเพราะฉะนั้นลงไปแล้วก็นอนลงไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาไปเรื่อยๆเวลาสองนาทีมันพอ นะครับเพียงพออยู่แล้วใครมีข้อสงสัยไหมครับ ไม่มีนะโอเคขอบคุณมากครับครู
ยี่สิบห้าครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาสองนาทีไม่ต้องรีบนะครับทำให้ถูกต้อง ครับฟังสัญญาณจากผมจากผมนะครับผมจะเป่าเป็นครั้งแรกปิ๊ดก็คือเตรียมนะครับปิ๊ดสุดท้ายก็คือเลิกครับทุกคนทราบนะครับ ลองบอกประจำที่ครับแล้วก็จัดจัดตัวเอง นะครับ ปรับได้นะครับใครไม่ถนัดสามารถปรับได้ใครถนัดแล้วก็มือประสานไว้ มือประสานอันนี้จุดมือวางลงไปแล้วก็นอนคว่ำลงไปครับให้เสร็จเรียบร้อย แมสสามารถถอดได้นะครับแมสสามารถถอดได้ สองนาทีนะครับ ฟังเสียงจากกรรมการซ้ายพร้อมขวาพร้อม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
โอเคค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งนาทีผ่าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าครับ
ห้าสี่สา สองหนึ่ง หมดเวลาครับรับการทดสอบลุกรับการทดสอบจากกรรมการสถานีต่อไปสถานีดันพื้นครับ สองนาทีนะครับสิบสามครั้งผ่านยี่สิบห้าครั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียงนกหวีดนะครับปิดปีแรกคือการเตรียม ปิดครั้งสุดท้ายก็คือการเริ่ม ซ้ายพร้อมขวาพร้อม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าร้อยคะแนน เอาอะไรครับ ยี่สิบห้าครั้งร้อยคะแนน
หนึ่งนาทีผ่าน
รุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกที่ทดสอบร่างกาย